อานิสงส์พระคาถาอารวัตสูตร พระคาถาอารวัตสูตรนี้ผู้ใดได้สวดมนต์เป็นประจำมิได้ขาด มีอานิสงส์มาก แม้ปรารถนาพระพุทธภูมิ พระปัจเจกภูมิ พระอัครสาวกภูมิ พระอรหันตสาวกภูมิ และจะปรารถนา มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ก็จะส่งผลให้ได้สำเร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เป็นพระพุทธเจ้า มีปัญญามากเพราะเจริญมนต์บทนี้ ผู้เจริญมนต์บทนี้ ครั้งหนึ่งจะคุ้มครองภัยอันตรายได้30ประการ ถึง4 เดือน เว้นจาก แต่กรรมเก่าจะตามมาทัน และผู้ใดเจริญมนต์สูตรนี้อยู่เนืองนิด จะสามารถปิดบังห้าม กันไม่ให้ไปตกนรกใหญ่ทั้ง8ขุม และอบายภูมิทั้ง4มีทุกขติวินิบาตนรกเปรตอสุรกาย ก่อนกำเนิดโดยการนานถึง90 แสนกัน ถ้าภาวนาอยู่เนืองเนืองก็จะ สำเร็จไตรวิชา อภิญญา6ประการ ยังจักขุทิพย์ให้บริสุทธิ์ดุจ องค์มเหสกเทวราช ถ้ามีอาการรีบร้อนออกจากบ้านก็จะไม่อด อาหารในระหว่างทาง และจะไม่มีภัยอันตรายจากศัตรูหมู่มิจฉา และจะมีสวีวันผ่องใสบริสุทธิ์ดุจทองคำธรรมชาติ มีจักขุประสาท รุ่งเรืองไม่วิปริต และเห็นทั่วทิศ ซึ่ง สรรพรูปทั้งหลายทั้งปวง ถ้าละจากโลกนี้ไป จะได้เป็นพระอินทร์ปิ่นพิภพในชั้นเทวดาวดึงส์ถึง อยู่นานถึง36กัน โดยประมาณผลจากนั้นจะได้ไปเป็นพระมหาจักรพรรดิราช ผู้เป็นอิสระทวีปทั้งสี่และมี ทวีปน้อยใหญ่ 2,000 เป็นบริวาร นาน ถึง36กัน จะถึงพร้อมด้วย ปราสาทอัน ไปด้วยทองคำ จะปรีดาและบริสุทธิ์ ดุจแก้ว7ประการ เป็นของเกิดขึ้นสำหรับ บุญจักรพรรดิราช ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิด อานิสงส์นี้คงอภิบาล ตามไปประคอง ให้มีปัญญาเฉลียวฉลาดว่องไว สุขุม ละเอียดลึกซึ้ง อาจรู้ทั่วถึงธรรมด้วยกำลังปรีชาญาณ อวสานสุดชาติก็จะได้บรรลุนิพพาน ถ้ายังไม่ถึงนิพพาน จะไม่บังเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ มหานรกใหญ่ทั้งแปดขุมนานถึง 90 แสนกัลป์ และจะไม่บังเกิดในตระกูลหญิงจัณฑาลเข็ญใจ ในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ และไม่บังเกิดเป็นหญิงเป็นกะเทย บัณเฑาะที่เป็นอาภัพบุคคล และจะมีอวัยวะน้อยใหญ่บริบูรณ์ รูปร่างงดงามดี เป็นที่เลื่อมใสแก่มหาชน มีอายุถึงยาว ถึงอายุขัยถึงจะตาย จะเป็นคนมีศรัทธามีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ชอบในการบริจาคทาน ไม่เบื่อหน่าย จะไม่บริโภค จะไม่มีโรคพยาธิเบียดเบียน สัพพะอันตรายความจัญไร ภัยพิบัติจะไม่บังเกิด อาพาธต่างๆ ที่จะเบียดเบียนกาย ก็จะสงบลงด้วยคุณานิสงส์ผลที่ได้สวดมนต์ ได้สดับพระสูตรนี้ด้วยประสาทจิตผ่องใส เวลามรณะสมัยใกล้ตาย จะไม่หลงลืม จะดำรงสติไว้ในทางสุคติ เสวยสุขสมบัติได้ดังใจปรารถนา นรชนใดเห็นชอบตามโดยชอบ ซึ่งพระสูตรนี้เจือด้วยพระวินัย พระปรมัตถ์มีนามว่า พระคาถาอาการวัตตสูตร พึงเจริญภาวนาเป็นนิจเถิด จะมีความสุข ความเจริญดังมีข้อความได้ดังแสดงอานิสงส์ด้วยประการฉะนี้แล